สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ BIGสายลั่นเมืองสกลครับผม กับเจ้า RC คุณปู่นะครับ รถแม่บ้านนะครับผมเนาะจากสายหมอบนะครับผม จากสายหมอบสายทรงสายซิงอะไรไม่รู้ครับ ตอนนี้มาเป็นสายป่าแล้วครับผม ก็ยางหน้ายางหลังเรียบร้อยครับผม ก็ยังไม่เต็มที่ครับ ตอนนี้มาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า เดี๋ยว รอบๆคันหน่อยรอบๆคันหน่อยเอาคร่าวๆไปก่อนครับผมคร่าวๆไปก่อน นี่ เป็นไงครับผม จากสายหมอบมาเล่นสายป่าดีกว่าครับ เป็นไงครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผมหกโมงกว่าค่ำแล้วยังไงครับ นี่ ตอนนี้ก็ยังขับไม่ได้นะครับผม ยางหน้าติดซุ้มบังโคลนนะฮะ ก็ใครที่สนใจนะครับ แนวนี้นะครับ งบมาเยอะครับผม รถเก่าคุณพ่อคุณแม่นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจสไตล์นี้ก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม อาจจะเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมลุยขึ้นป่า แต่ตอนนี้ยังติดบังโคลนอยู่นะครับ เป็นไงครับผม ยางหลังก็เป็น เก้าสิบทับร้อยครับ ยางหน้าเท่าใดเนี่ย เจ็ดสิบบ่เจ็ดสิบทับร้อยครับ หน้าเจ็ดสิบทับร้อยหลังก็เป็นเก้าสิบทับร้อยครับ ตัวนี้ขึ้นป่าครับผม เอาไว้ขึ้นป่าก่อน ก็มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาร์มก็เหลืออาร์มหลังนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้อยู่นะครับผม แต่ก็ยังเหลืออาร์มหลัง ถ้าจะเอาจริงๆก็เหลืออาร์มหลังโช้คหน้า แผงคอคู่นะครับ ก็เอาสเต็ปนี้ไปก่อน สายป่าชิวๆครับผม เนาะ ใครสนใจก็ทักทายคอมเมนต์มาได้ครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงาน สี่สิบ ซีซี นะครับผม อยู่กับช่างแจ้แล้วก็ช่างก้าวครับ อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ แนวทางนี้นะครับ สายหมอบสายแว้นเลิกแล้วครับผม มาเป็นสายป่าดีกว่าครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าจะมาลองขับดูว่าจะได้ไหมนะครับ บ๊ายบายครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกันด้วยนะครับ